อันนั้นก็โจสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเองนะ som-o gamer นะครับ ก็วันนี้อยู่กับคุณตั่วป้ออีกเช่น ไม่ใช่อีกเช่นเคยครับ อยู่กับคุณตั่วป้อนะครับ เอาคุณตั่วป้อแนะนำตัวเองเลยครับ โจ
สวัสดีครับ
เอาดีๆครับเอาดีๆเอาดีๆครับเอาดีๆ
โทษทีครับ น้ำลายเต็มจอเลย
เร็วๆครับเอาดีๆครับ
โอเค โจอุ๊ยสะดุดขี้มดมั้ง
<laughs>
เพื่อนนายมีขวานไหมโอ้ sugar yes please sugar
เพื่อน
นี่มันเมืองเลยนี่มันบ้าน
เดี๋ยว
Sugar yes please ไปเดี๋ยวเพื่อนฉันจะไปเอามาเผื่อให้นะ เขาจะทำลายทั้งต้นเลยมันจะได้ไม่ต้องเกิดดิ ดีไหม
ไม่ดี
เขาเจออีก
โอ้ป้อเรารวยท็อตแล้วเว้ย
ทำไม
เราเอาฐานป้อมาใช้
ไอ้ส้ม
เผลอเอามาใช้ขอโทษเพื่อน
แล้วมันเป็นท็อตไปยังอ่ะ
กลายเป็นท็อตไปแล้วเรียบร้อย
ไม่นะเขา
64 64 2ชุดกับอีก25เราได้2ชุดกับอีก25เราจะแบ่งให้ป้อ1ชุด อยู่ในกล่อง
ขาดทุนว่ะเขาว่าเขาขอไปนั่นก่อน
กับอีก15
สร้างเหมืองก่อนแป๊บนึง
กับอีก9
พวกเรายากจนนะโอ
ยากจนตรงไหนวะ
ทำไม
ไม่เห็นยากจนเลย เอาป้ออยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย
คืนที่ดาวเต็มฟ้าเจ้าจินตนาการไปเป็นหน้าเธอ
เรารู้แล้วป้ออยู่ไหน
เฮ้ยเพื่อนช่วยหน่อยฉันหลงทางอ่ะ
เพื่อน นี่มันสว่างจ้าเลยนะยังจะหลงทางอีกเหรอ ฮะ ขนาดโคตรสว่างเลยนะเนี่ย เพื่อน นายอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ย
กูลืมทางกลับบ้านอ่ะเฮ้ย
เราจำทางกลับบ้านได้
โตเอ้ยมีแกนแล้วสโมกำลังตามหาเขาอยู่ไหมเนี่ย
ใช่กำลังตามหาป้ออยู่
เอาอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่จ้า
เขาเห็น som-o นะ
อยู่นี่จ้า
som-o เห็นเนี่ย
อยู่นี่จ้า
เฮ้ยเพื่อนมาชมวิวกัน
โอ้โหตรงนี้วิวสวยว่ะ
สบายไหมพวก
ป้อเดินไปตรงนั้นอีกนิดนึง
โอ้รู้เลยเดี๋ยว
เราไม่ตีก็ได้เราถือบล็อกอะ
เดี๋ยวพวกเรามาหน้ากันไหมไปไหน
เดี๋ยวแล้วป้อเดินตรงนี้ เดินไปตรงนั้น
ทำไมอะ
นั่น
sugar
เอาโง่
yes speed เออเกือบตายเลย
นี่ไง
ขอบคุณนะที่ตี
ป้อดูตัวเราเด็
ทำไมเหรอ
เรามีเสื้อเพิ่มมาแล้ว
ไอ้โมช่วยตีเขาหน่อยได้ป่ะทีนึง
ทำไม
เขาน่ะขอร้อง
เหรอ
เออ
หนึ่ง
โอเค ขอบคุณมาก
สองอ๋อสอง
นี่เพื่อนนายคิดจะทำอะไร
ไม่ได้คิดอะไรทำอะไรเนี่ย
เขาขอเอากระจกเฮ้ยโอทานเรายังอยู่ครบไหม
3
โอ้ย
ไปละ
เขาขอไปเที่ยวก่อนนะ
เราจะไปเที่ยวที่ไหนเพื่อนไม่เกิน
ไม่รู้อ่ะ
ไม่เกิน
โอ้ย
ไม่เกินกลับบ้านละ
โอ้ย จะตายอยู่แล้วเนี่ย
กลับบ้านละ
ข้าขาดอาหาร
บ๊ายบาย
เออไม่
อาหารข้าเพียบเลยในตัว
เหมือนกันมั้ง เขาจะมีของดีกว่าของเขาตั้งเยอะนะ
ทำไมไม่ค้นหาซะล่ะ ไม่แกนเจ้าจงค้นหา
โอเคงั้นผมจะออกไปแตะขอบฟ้าเฮ้ยไม่เคย เขาจะบอกตอนนั้นนะเพื่อนเขาร้องว่าจะออกไปแตะตูดม้า แต่ม้าเป็นต้นใหญ่กันกินขึ้นหรือตูด
อย่าพูดคำหยาบสิเพื่อน
ก็ดิ
เย่ที่เป็นยากระเป็นกระบาโอ้โหตรงนี้หินเพียบ
เหรอ
นี่ไง
ก็ตรงนั้นแหละเป็นเหมืองเขา
นั่นน่ะเหมืองเราเนี่ยเหมืองเรา เราค้นพบสองเหมืองอย่ามั่ว
มันก็สักเป็นกระดา ขอขุดดอกไม้ก่อนแป๊บนึง
โอ้โห ของดี ของเขาดีจริงเว้ยเฮ้ย แม่มีเหล็กให้พร้อมเลย3ก้อน
โอ้เผื่อเขาด้วยดิ
ไม่รู้ดิว่าหาเราจะหาเพิ่มอีกอะ เพราะเราอยู่เหมืองที่ป้อกับเราหาเจอนะ มีโคให้ด้วย ทานอะ
แต่เขาหาไม่เจอว่ะ
เดี๋ยวเราไปรับแป๊บนึง
มาช่วยรับเขาหน่อย
ขุดฐานแป๊บนึง
โอเคไม่เป็นไร
โอ้ยฐานเยอะใช่ไหมเลย
คุณไม่ต้องรีบร้อนนะ
เราขึ้นไม่ได้วะ
ครับ
ไปเปิดไฟนับเสียบปลั๊กหน้าบ้านดิ
ครับผม
โอเคป้อเดี๋ยวเราไปรับนะ
โอเคงั้นอย่ามาตีนะ
ป้ออาจจะตายก่อนนะ
ทำไมอ่ะ
ป้อจะโดนตี
ส้มโออย่าเฮ้ยส้มโอถ้าเกิดส้มโอตีเขาเนี่ย
ป้อเขาพูดอะไรไม่อยู่อ่ะผมไม่ได้ยินป้อเขาพูดครับ
ส้มโออย่าตีเขานะ ขอร้องเลย
ยังไม่รู้เลยป้ออยู่ไหนเนี่ย
ขอด่าตามเลยนะขอร้อง
ยังไม่รู้เลยป้ออยู่ไหน ป้อมาดีมาที่บ้าน
เขาติดอยู่ในอุโมงค์อะไรเนี่ย
เหมืองอะนะ
เออ สูงด้วยเนี่ย
เฮ้ย โห ในเหมืองที่ป้อหาเจอเหรอ
เปล่า เป็นอีกหนึ่งเหมืองงั้นเดี๋ยวเขาจะต่อบล็อกหมด
อยู่ตรงไหนวะ
ซาร่าช่วยด้วย
ป้ออยู่ส่วนไหนของโลกเนี่ยตอนนี้
เออให้เจ้าโมเดินออกมา เขาอยู่ตรงป่าทึบ
ป่าทึบ
ตรงทาราเลทรายที่ที่โอเคยนั่นน่ะ
คืออะไรวะ
เคยไฟกับเขามาก่อนนะ ป่าทุบตรงนั้นน่ะ แต่ส้มโอเดินลึกๆเข้ามาแล้วโอก็กระโดดลง
โอ้เราเห็นชื่อละ
ช่วยหน่อยนะเพื่อน
เขาจะไม่ช่วยนายแต่เราจะฆ่านายให้ตาย
ไม่นะสัตว์
นายจะได้เกิดใหม่
ไม่โอไม่
มาเป็นคนที่ดีกว่าเดิม
นะโอ
เพื่อน
เฮ้ยโออย่าตี ขอร้องนะ นะเกือบเลย นะพี่
อึบกระโดด
กระโดดอะไรเหรอ
กระโดดก่อน
เดี๋ยวมีบล็อกอีก
นี่เร็วๆอ๊ะ
ขอบคุณนะ
ตกลงไปซะเอง
เพื่อนให้ช่วยแม่หนึ่งบล็อก
ไม่ต้องมันมี5บล็อก
นู่นน่ะให้อ่ะ
ไม่ทันแล้วมันหล่นลงไปแล้ว
โอเคงั้นกูเดินไปทำเอง
เฮ้ยโง่
อ้าวกูขึ้นไม่ได้ ใครก็ได้ช่วยกูด้วย ฉันต้องการบล็อกอ่ะ ไอ้จ้าปี
เอาบล็อกไป เร็วๆรีบต่อขึ้นมาเลย
บล็อกใกล้จะหมดแล้ว
เดี๋ยวเราจำทางกลับบ้านไม่ได้ว่ะเพื่อน
เขาจำได้
สวยแล้วเรารู้ว่าทางไหนเราไปแล้วนะ
งั้นเขาขอขุดดอกไม้แถวๆนี้ก่อน
เราไปทำอะไรวะ
โอ้ย
อะไรเรามือเปล่า
ไม่เป็นไร
เรามือเปล่า เรามือเปล่านะเพื่อน
ไอ้ส้มโอเราสร้างบ้านบนต้นไม้กันอีกทีถึงว่าเผื่อ
โย
หลงอ่ะเป็นบ้านสำรอง
โย
เฮ้ยอย่าตีดิ มันเจ็บ ไอ้ส้ม ใครอยากไปขุดเหมืองอีก
เร็วๆเราจะพาไปขุดไอ้นี่ทาน
โอเคงั้นเขาบอกเอ้ยตกหลุมอีกแล้ว โค บ๊ายบายนะเจ้าวัวน้อย
นี่ เร็วๆอย่ามัวแต่โอ้เอะ อยากจะบ้าตายกับการเดินขึ้นเนี่ย
กูว่าส้มโอน่าจะขยับไปหน่อยใช่ปะ
หลบเราจะขุด
แป๊บนึง เฮ้ยโอเขาว่าไม่ต้องแล้ว เราว่ายน้ำไปเถอะนี่ไง
บอเราขึ้นมาได้แล้วนะ บอเร็วๆเราจะพาไปเหมือง
นี่ไงเขา
อย่าเอือเก็บอย่าเหย
โอ้ย
อะไรถือท็อตอยู่
เฮ้ยอย่างน้อยก็ดีนะที่ไม่ได้ตี
<laughs> โอ้ยป้อเร็วๆตามมา
ไหนตัวอยู่ไหน
อยู่นี่
ไหนอะ
นี่ไงอยู่นี่
โอ้ยแล้วจะตีทำไมเนี่ยมันเจ็บ
ตามมา
พี่สมโอเขาอยากให้สมโอพาเขาไปเจออำเภอห้วยแถลงอะได้ปะ ได้เหรอ เขาไม่ได้ตี
แปลว่าเราเครื่องเราแหลก
ทำไมอะ
ตามมา
แป๊บนึงนะ
โอ้อาหาร
งั้นเขาขอขุดดอกไม้ก่อน
อาหาร จุ๊บจุ๊บ
โอ้ย
อะไรเราถึงเนื้อหมูอยู่
ขอขุดเหล็กก่อนแป๊บนึง
เร็วๆมานี่
ไอโอมันใกล้มืดแล้วนะ
งั้นกลับบ้านก็ได้วะ
แต่ก่อนกลับขอฆ่าหมูก่อน
บอกกี่ครั้งแล้วแม่บอกว่าห้ามโอ้เอ้เฮ้
โอเคครับแม่
ไอ้น้องชาย
แม่เอ้ยให้ som-o เล่นเป็นพ่อไหม เฮ้ย พ่อนะหนูเจอไข่ไก่
ไหน
หนูถือแล้ว
พ่อขอ
โอเค
พ่อขอ
โอเค ดูแล้วอ่ะ ให้ไปแล้วฮะ
อยู่ไหนวะ ช่างมันเถอะ
กูปาใส่มือ เออดี
ก็ว่าทำไมเลือดลด นี่ไง
โอ้โหโหเลือดลดไปสองหลอดโคตรโอดเลย
มานอนดีกว่า
ทำไมอ่ะ เขายังไม่อยากนอนเลย นี่จริง
เร็ว
โอเคได้กำลังไป มองสิเฮ้ย มองสิเฮ้ยเรียบร้อยแล้วอ่ะ เราเตือนแล้ว
ไปละ
เขาขออยู่นี่นะ
จะไปขุดถ่านป้อต้องไปกับเรา
แป๊บนึง
ป้อ
อะไร
เกิดอะไรขึ้น
ไหนอะ
ดูสิ
อะไรอะ
ดูหน้าจอเรา
ของหายเหรอ
เออ
โอ้ย
ตีดิ
ฮะ
ตีดิ
เดี๋ยวดาบเฮ้ยแล้ว som-o อยู่ไหน
อยู่นี่
ข้างหน้าออกมาละ
เออ อีก เอออีก เออพอเหอะงั้นคลิปนี้ก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้ก่อนนะครับบาย